นี่ก็พาไปไหว้อุโบสถในวัดไร่ขิงนะครับ ไปไหว้ นี่ก็เป็น บรรยากาศตรงท่าริมน้ำของวัดไร่ขิงนะครับ ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากจากหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็น แพไม้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือเป็นแพในส่วนของการใช้พวก ถังพลาสติกมาแล้วนะครับแล้วก็มีการต่อเติมออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เราอยู่สูงมากเลยครับจากระดับน้ำที่การก่อสร้างขึ้นมานะครับและนี่ก็เป็นพื้นที่ ก็จะมีบรรยากาศแบบเรือข้ามฟากนะครับ พาไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกฝั่งตรงข้ามนะครับ ให้ดูบรรยากาศกันถือว่าค่อนข้างอากาศดีนะครับวันนี้อากาศปลอดโปร่ง ก็เป็นพื้นที่ ที่ มีร้านค้าร้านอาหารนะครับเข้ามา ก็เรียกว่าขายในวัดนะครับ มีไอติมด้วยนะครับ นี่ก็มา สักการะพ่อแก่นะครับที่วัดไร่ขิง ซึ่งก็เพิ่งสร้างมาใหม่ในส่วนของบริเวณพื้นที่ตรงด้านหลังแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปถึงท่าแพ ที่อาหารให้ปลานะครับก็จะมีพ่อแก่2รูปนะครับที่เป็นองค์ใหญ่มากเลย อยู่ด้านบนนะครับก็วันนี้ก็ได้ไปสักการะแล้วนะครับก็ด้านในก็จะมีเศียรพ่อแก่หลายเศียรเลยนะครับอยู่ข้างใน ซึ่งส่วนตัวก็ศรัทธานะครับสำหรับพ่อแก่ มากนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ว่า ได้เข้ามาไหว้นะครับสักการะขอพรแด่องค์พ่อแก่นะครับเพื่อความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับในชีวิตของตัวเองนะครับ นี่ก็พาไปไหว้อุโบสถในวัดไร่ขิงนะครับ ไปไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ เข้าไปอันนี้เป็นพื้นที่ด้านที่เราซื้อดอกไม้ธูปเทียนมานะครับจากด้านหน้าแล้วก็เข้ามาไหว้ขอพร หลวงพ่อวัดไร่ขิง เดี๋ยวเราพาเข้าไปในอุโบสถครับ ทางไปอุโบสถนะครับก็ถอดรองเท้านะครับแล้วเราก็จะ ขึ้นนะครับเข้าไปไหว้ครับ จะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ1 ใน 3หลวงพ่อนะครับที่ต้องมานะครับก็จะมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงก็อยู่หนึ่งในนั้นนะครับ ประวัติเล่ามาว่าท่านลอยน้ำมานะครับ ดูด้านหน้า เอาเลยครับ เราไปไหว้องค์หลวงพ่อด้านในกันนะครับ เราขอพร ครับ